แซ่บเลยน้องมา บัวเลยน้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ นี่บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินป่นกุ้งพี่น้อง ได้กุ้งมาลาบพี่น้อง กุ้งสดกุ้งใหญ่พี่น้อง เอามาฟัก ฟักตำลาบใส่บักกอกแซ่บๆพี่น้อง ผักมาเป็นสวนเลยพี่น้อง ผักสดแหน่ ส้มผักนำพี่น้อง ส้มผักบัว ผักบักเขือ บักแตง บักถั่วพี่น้อง ได้ผักกระโดนมากินกับนำพี่น้อง ผักกระโดนอ่อน บักแข้งนี่พี่น้อง ลูกโดดนำ ผักอีเลิศพร้อมพี่น้อง มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่ก็ครับผม มาแซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้อง จัดเป็นเมนูป่นกุ้งพี่น้อง เมนูบ้านๆเลยพี่น้อง แซ่บๆแบบอีสานบ้านนาเฮานะครับ ตำป่นเหนียวๆพี่น้อง ใส่บักกอก โอ้ย แซ่บๆเลยน้องมา แซ่บครับพี่น้อง อ่อนๆนะพี่น้อง กระโดน แซ่บคัก ส้มผักบัวพี่น้อง ลาบเหนียวกุ้งพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ มาบ่าวบ้านนาครับ เรากินแบบบ้านๆครับ กุ้งใหญ่เนื้อมันสิหลายพี่น้อง เนื้อหวาน มาลาบเหนียวมาตำใส่บักกอก โอ้ หอมครับ แต่งฝานมาอย่างดีพี่น้อง มันหวานเลย แกล้มผักหลายๆ จั่งซี้พี่น้องแซ่บ เป็นเมนูป่นเมนูแจ่วพี่น้องเนาะ ตำป่นตำแจ่วกุ้ง ตำใส่บักกอกหอมๆ ผักกระโดนอ่อน แซ่บพี่น้อง แซ่บคักเลย แซ่บบ่ค่อย แนวกินบ้านเฮาพี่น้อง สุดเท่านั้นครับ มะกอกยังมีพี่น้องช่วงนี้ เริ่มสุกแน่แล้วครับ เริ่มล้า แต่ก็ยังพอมีได้ใส่อยู่ครับ เบิ่ง หน่อเขียวใส่หน่อแดงเหมือนกันนะ จวดไปคนละแบบพี่น้อง แต่ว่าโดดๆ หน่อเขียวสิหอมกว่าพี่น้อง พริกดิบบ้านเฮานะครับเนาะ ตุ้ยครับพี่น้อง ยุบเอาเลย ส้มผักบัว เป็นพอดีแซ่บพี่น้อง มะกอกก็ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง โลละ 50 แต่แบ่งซื้อเพิ่นมา พอได้ใส่ตำแจ่วพี่น้อง หอมๆ ตำป่นกุ้งพี่น้องเนาะ โอ้ย จวดจ๊าดเลยพี่น้อง ลูกโดด พริกสุกแหน่ พริกดิบแหน่ ใส่กันแซ่บๆพี่น้อง โอ้ย เหนียวๆ แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บบักอย่างคักเลยพี่น้อง ผักอีเลิศ หรือว่าผักคุณเลิศ <laughs> หอม กินยามใดคือฮอดแต่อ่อมน่องงัวน่องควายพี่น้อง <laughs> ขาดบ่ได้ก็แม่นเพิ่นล่ะพี่น้อง ใส่อ่อมน่องงัว โอ้ย ตำใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วแบบแขนโจโก้เลยอะ กับส้มผักบัวนี่เข้ากันพี่น้อง ถืกกันคัก ลาบเหนียวตุ้ยพี่น้อง บ่าวบ้านนาว่ามันฟักแหลกอยู่พี่น้อง สับๆก่อนจะไปตำพี่น้อง กระโดนอ่อน อย่างมันเลย โอ้ เข้าติดมือเว้ย <laughs> หมุนจักหน่อยพี่น้อง ขอโทษขออภัย เข้าอยากติดมือ ของแซ่บเนาะ โอ้ย ข้าวก็เหนียว ลาบกุ้งก็เหนียวใส่กันเถอะเนี่ย อาหารอีสานบ้านนาพี่น้อง กินข้าวแซ่บพี่น้อง กินข้าวได้หลาย แล้วกินกับป่นกับแจ่วแนวนี้ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง แซ่บคัก เนื้อหวานพี่น้อง กุ้ง กุ้งใหญ่มาตำ ครับ ตำกำลังคักเลย ตุ้ยขึ้นยากขึ้นนะ พริกหล่อ จวดจ้าดคัก แซ่บคักพี่น้อง มันตุ้มโฮมกันไว้ จวดๆ พี่น้อง เหนียวๆ แซ่บๆ พี่น้อง พริกขี้หนูนำ แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่คอแล้วแซ่บแฮงเลย เมนูอีสานบ้านนาเฮาพี่น้อง ลาบกุ้งพี่น้อง ลาบเหนียวแซ่บๆ จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับผม เอา คันมักก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์พี่น้อง ก่อนจากลาก็ครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ Channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนาต้องขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆ ครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ